สำหรับการหาความเร็วของ BPM แล้วก็ Tempo เนี่ยก็จะเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับทั้งสายทำเพลงแล้วก็สายทำบีทเพราะมันจะช่วยให้ความเร็วของตัวบีทหรือ Sample ที่เรานำมาใช้งาน มีค่าตรงกับโปรเจกต์หรือว่าค่าที่เราต้องการนะครับมาดูวิธีการปรับค่า BPM ทั้ง 2 รูปแบบที่เพื่อนๆควรจะรู้จักสำหรับวิธีการค้นหาค่า BPM ความเร็วของบีทหรือ Sample ที่เรานำมาใช้งาน ให้มาที่มุมซ้ายบนของ Sample ตรงนี้ แล้วมาเลือกที่ Detect Tempo แล้วมันจะแสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ โดยผมแนะนำให้เลือกที่ความเร็วประมาณ 75-150 ซึ่งมันเป็นความเร็วโดยประมาณของบีทหรือดนตรีทั่วๆไปนะครับ ความเร็วจะอยู่ประมาณนี้ หลังจากที่สแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะแจ้งออกมาว่า BPM ที่ได้คือเท่าไหร่ ในตัวอย่างนี้คือ 108 นะครับ ซึ่งตรงกับตัวค่า BPM ของบีทที่นำมาใช้งาน แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวโปรเจกต์มีค่าความเร็วตรงกับตัวบีทนะครับ ให้กดเซตตรงนี้ มันจะปรับค่า BPM ของตัวโปรเจกต์นะครับจาก 115 ให้เป็น 108 แต่ถ้าไม่ต้องการก็กด Don't Set นะครับ และอีกหนึ่งวิธีนะครับ วิธีการปรับตัว Sample หรือ Beat ที่นำมาใช้งาน มีความเร็วตรงกับค่า BPM ของตัวโปรเจกต์ก็ให้มาที่มุมซ้ายบนที่เดิมนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Fit to Tempo มันจะแสดงหน้าต่างคล้ายๆอันเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้ให้มาเลือกที่ Type in BPM ตรงนี้ แล้วจากนั้นให้กรอกค่า BPM ของตัว Beat นะครับ ย้ำนะครับเป็น BPM ของตัว Beat ไม่ใช่โปรเจกต์นะ แล้วทีนี้มันก็จะปรับค่าตัว BPM ของตัว Beat ให้มันตรงกับค่าโปรเจกต์นะครับ จาก 108 ความเร็วตัวนี้ก็จะเป็น 115 แทน เท่านี้ปัญหาการปรับค่า BPM ในโปรเจกต์หรือตัว beat เพื่อนๆก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ